สวัสดีค่ะพวกเราชนะค่ะในเกมสกูไลมิตรค่ะนี้เรามาทำสุ่มบ้านเนี่ยไปเริ่มกันเลย เราจะเอาแบบไหนดีนู้ มาหาก่อน เอานี้ เอานี้ ไป ว้าวมาได้ตัวนี้นะคะ ได้เอลซ่า ดีบอลอังกฤษโซแมน วันนี้เปลือก็มา
มันขาดไม่เป็นไรหรอก
ใช้ได้
ตรงตัดออกข้างล่างตัดออกตรงนี้
นี่ติดตรงนั้นก่อนติดอันข้างบนนั้นก่อน ยกขึ้นมา
อะไรอ่ะ
แม่ถือตรงนี้นะ
เดี๋ยวถูก
ก็ร้อนก่อน ว้าว ดีวันอะไรนะซอเม Come on and in the party.
ก็เป็นแบบนี้
ว้าว ดีได้ใช่ค่ะ ผิวแห้งสิวโอเคเฮอร์เบิล ไป ต่อไป
ไม่เป็นไปไม่สุด
หายใจไม่ออกนะก่อนนะนั่นหายใจไม่ออก
ต้องแบบว่า
อันนี้ก็เป็นอันก็เป็น
อ้าว แป๊บนะ มาแล้วก่อนเดี๋ยวก็ไป มันโผล่มาที่เดิมตลอดเลยเว้ย นี่แหละ ว้าว What is เย้ ไป อันต่อไป ได้อันต่อไป
แต่อันนี้เขาบอกว่าลา
อะไรอ่ะ พอได้ มีจักรยานม่วนเลย อันต่อไปแล้ว อะไรเนี่ย อะไรที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ยวาย แลนมอดเกิด ว้าว ปิดบันบ้านอ่ะอุ้ยคือแบบฉันไม่หล่อนนะปกติฉันหล่อนนะ ไม่หลอนแล้ว ฉันกลัวบรรยากาศแบบนี้ไงก็ไปปิด หลอนขึ้นเลยถ้าไม่ปิดหน้าต่าง
อีตรงนี้ก็รู้ก็บอกว่ามันก็เลยก็
เนี่ยต้องปิดนะ คนจะเห็นจักรยานนี้ใช่ไหมใช่ ดอลลี่ใช่แล้ว แต่เขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะ เขาสร้างขึ้นมา แบบนี้ งั้นเราอยากได้จักรยาน หาซื้อได้ง่ายๆ โอเคโฮโบ อะไร ไม่ฉันต้องการจักรยานขี่ไปไง ล้อหลุด คุณก็รู้นี่เขาสร้างมาเอง เนี่ย เท่านี้ปะ และเขาก็เปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำ โย่ ใครนี่ ปั่นได้ด้วย ปั่นแล้วโอเคโฮเบร กาลัน
แต่ถ้าจะทำ
วันนี้ไปไหนดี
ก็ต้อง
ปั่นจักรยานขี่ไปในสู่รถ ขี่ไป ล้อหลุด จักรยานสีแดง
ลองดู
คุณรู้มาเลย ผมสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆ เพราะเชือกชมพูนี้ ท่านอันเล็กกว่านี้อะคะ ได้สิน้อง เอาจริงเหรอ ได้ ถ้ามันไม่ได้นะฉันได้จะปรับค่าขนมเธอ
ไม่ใช่คนเหรอ
มันไม่ได้อะมันต้องใหญ่ มันใหญ่1 คะแนนนะนั้น ไม่ใช่สิเนี่ย1 คะแนน ไป ขับช้าหน่อย แต่ก็เร็วมากอยู่นะ ไปที่ไหนดีอ่ะ
กูเป็นอย่างนี้
ที่นั่นกัน
ก็เอามาพูด
ที่เนี่ย เดี๋ยวพาไป ที่นี่และที่ไหนก็ที่นี่ไง
สุดท้าย
นี่แน่ ไปซื้อกับข้าวมาทำอาหาร แล้วคือมาสุ่มบ้านทำคอนเทนต์สุ่มบ้านแต่ค่อยไปซื้ออาหาร ไป นี่
น่าจะ
เอานี้เอานี้อันนี้ นะคะ ซื้อเสร็จแล้วเก็บ กลับบ้านไปหาพ่อเลย คือไปขี่ข้ามทางนี่นะพอดีนี้ยังเด็กยังเล็กอยู่นะ ทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้ ทำตัวเป็นโอ ทำตัวเป็นโออยู่ได้ คือวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบ นี่พ่อเอากับข้าวให้เรานะหนูจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อน นี่ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนสนุกเลย ไม่ และจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกริ่งไม่พลาดคลิปกับช่อง Namcha Ai ch นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะบาย